สุขศึกษามัธยมศึกษาปีที่2ส,สุขภาพและการใช้เทคนโนโลยีในชีวิตประจำวันเทคโนโลยีหมายถึงการประยุกต์เอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้มีการพัฒนาคิดค้นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่อการดำรงชีวิตเป็นอันมากเทคโนโลยีได้เข้ามาเสริมเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีไม่ได้มีประโยชน์หรือผลดีเสมอไปเมื่อใช้เทคโนโลยีมากเกินไปก็อาจทำให้เกิดผลกระทบที่ตามมาเช่นกัน 1. ผลของการใช้เทคโนโลยีที่มีต่อสุขภาพ ผลกระทบจากการใช้คอมพิวเตอร์ข้อ1ทําทำให้เกิดอาการเมื่อยาตาปวดศีรษะเกิดจากการจ้องมองหน้าจอที่มีตัวหนังสือหรือภาพกระพริบตลอดเวลาทำให้กลไกการทำงานธรรมชาติของการกระพริบตาน้อยลงทำให้จอประสาทตาเสื่อมข้อ2คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของคอมพิวเตอร์จะแผ่รังสีเป็นเวลานาน,านขณะใช้อาจส่งผลกระทบถึงระบบประสาทได้ และการพิมพ์การใช้เมาส์โดยวางข้อมือในตำแหน่งเดิมต่อเนื่องนานๆอาจทำให้เส้นประสาทบริเวณหน้าข้อมือถูกกดทับซ้ำๆส่งผลให้เลือดไหลหมุนเวียนไม่สะดวกผลกระทบจากการใช้โทรศัพท์ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือเข้ามาเป็นปัจจัยที่สําสำหรับการนำลงชีวิตของชาวโลกและคนไทยทุกเพศทุกใบแต่การใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพดังนี้ 1. ปวดดวงตาการเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานส่งผลทําให้ปวดเมื่อตาและอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะร่วมด้วยพอดวงตาจ้องมองจอภาพที่มีการเคลื่อนไหวและมีตัวอักษรขนาดเล็กจึงต้องใช้สายตาในการเพ่งมองรวมถึงแสงจากหน้าจออาจทําให้กลไกลการทํางานของการกระติบตาผิดปกติจนทําให้เกิดอาการตาแห้งตาละ 2. เอนข้อมืออักเสบ เกิดจากการใช้นิ้วมือกดโทรศัพท์ซ้ำๆเป็นเวลานานทําให้เอ็นกล้ามเนื้อมือเคลื่อนไหวเกินความจําเป็นเกิดอาการปวดบริเวณฐานหัวแม่มือลามถึงข้อศอก 3. านิ้วมือล็อกเกิดจากการถือโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานทําให้ช่วงเอ็นกล้ามเนื้อมือถือของนิ้วเกิดพังผืดหนาตัวจนลัดนิ้วมือโดยเฉพาะนิ้วที่ใช้งานมากทําให้นิ้วยืดติดไม่สามารถยืดเหยียดได้จนเคลื่อนไหวไม่สะดวกและมีอาการปวดข้อมือนิ้วร่วมด้วย ผลกระทบจากการดูโทรทัศน์ 1. สายตาโทรทัศน์นั้นมีแสงจ้าก,การดูโทรทัศน์ในที่มืดอ,อาจทำให้สายตาต้องปร,ปรับความมืดสว่างไปมาอาจทำให้จอประสาทตาเสื่อมก่อนวอัย 2. อาจเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้เนื่องจากพฤติกรรมไม่ขยับตัวนั่งอยู่กับที่นานๆ พร้อมกับกินอาหารขนมขบเคี้ยวระหว่างดู 3. านิสัยของการไม่อยู่นิ่งการดูรทัดมากจะแสดงลักษณะของอาการไม่อยู่นิ่งทำให้มีแนวโน้มเป็นเด็กสมาธิสั้นเนื่องจากได้รับการกระตุ้นจากแสงสีเสียงมากเกินไปส่งผลรบกวนต่อความคิดทำให้ไม่สามารถเก็บนำข้อมูลไปใช้ได้4 เป็นตัวกระตุ้นอารมณ์รุนแรงการดูรทั์เกี่ยวกับพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงอารมผลต่อพฤติกรรมของเด็กทำให้เกิดการเรียนแบบอาจนำไปใช้ในชีวิตจริงคลกระทบจากเตาไมโครเวฟเตาไมโครเวฟเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการปรุงและอุ่นอาหารในยุคเร่งรีบ ขค้ื่นไมโครเวฟที่ใช้ในการปรุงอาหารคือขค้ื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไมโครเวฟที่ได้มาตรฐานต้องมีมอกอจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมการใช้ไมโครเวฟอาจมีผลกระทบเช่นการปล่อยคลื่นความถี่สูงซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพถ้าได้รับมากเกินไป อย่างไรก็ตามเราก็ควรจะเรียนรู้วิธีการใช้ไมโครเวฟที่ถูกต้องหลักๆดังนี้ 1. เลือกซื้อไมโครเวฟจากบริษัทที่น่าเชื่อถือ 2. ตรวจสอบไมโครเวฟก่อนใช้ 3. เลือกใช้ภาชนะบรรจุอาหารที่สามารถใช้กับไมโครเวฟได้เช่นแก้วเซรามิกหรือพลาสติกชนิด ที่ระบุว่าสามารถใช้กับเตาไมโครเวฟได้หลีกเลี่ยงการใช้โลหะทุกชนิดในเตาไมโครเวฟหมอเขาก็บอกว่า ตาอักเสบเหมือนเหมือนจะติดเชื้อเหมือนกับว่าเขาไม่ได้พักสายตาเลยเล่นเกมในโทรศัพท์ด้วยพอพอว่าโทรศัพท์แบตหมดเพราะเขาไม่ไม่ได้ดูโทรศัพท์เขาก็จะมาดูโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ โทรทัศน์ประมาณสองวันอ่ะคือทั้งวันคือสลับกันโทรโทรศัพท์โทรทัศน์โทรศัพท์โทรโทรศัทรศน์ศบวกกับที่ว่าอากาศเปลี่ยนแล้วเขามีน้ำมูกด้วยอะค่ะตอนบ่ายอ่ะเขาบอกว่าอยู่ดีๆเขาก็เจ็บตาเหมือนมีอะไรเข้าตาเราก็เลยล้างตาให้แล้วก็ไปซื้อยาหยอดตามาหยอดให้ตอนแได้เป็นแค่ข้างเดียวแล้วทีนี้ความที่เขาเป็นเด็กอ่ะมือเขาก็จะไปแคะไปแก็อีกข้างหนึ่ง เหมือนกับมันติดเชื้อพอตื่นเช้ามามันก็เป็นแบบสภาพอย่างที่เห็นเลยก็คือบวมตาบวมแล้วก็จะมีแบบแดงแบบช้ำๆหน่อยเนื้อค่ะแล้วก็ขี้ตาแบบแฉะเต็มเลยหมอเขาก็บอกว่าตาอักเสบเหมือนเหมือนจะติดเชื้อก็คือให้ยามากินแล้วก็ให้ยามาหยอดเหมือนกับว่าเขาไม่ได้พักสายตาเลยคือแบบใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนี่ยค่ะเหลืออยู่แบบวันสองวันอย่างเงี้ย เขาจะดูแบบสลับกันเขาจะเล่นเกมด้วยเล่นเกมในโทรศัพท์ด้วยพอพอว่าโทรศัพท์แบตหมดพอเขาไม่ไม่ได้ดูโทรศัพท์เขาก็จะมาดูโทรทัศน์อย่างเงี้ยคะ่ะ<ม>อยากฝากไว้บางบางทีแบบมันก็อาจจะมีผลกระทบคือเด็กแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางทีมันก็จะมีผลกระทบบางเด็กบางคนก็อาจจะเป็นเยอะเป็นเกี่ยวกับ มือถือโดยตรงเป็นเกี่ยวกับแบบเหมือนมันมีแสงมีอะไรคือแบบบางทีเราก็เห็น 2. ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อสุขภาพในปัจจุบันในปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นต่างจากในอดีตมากส่งผลให้การดูแลสุขภาพการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการรักษา และการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 1. ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ในการรักษาโรค 1. 1การตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูง1.2การเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเพื่อรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม 1.3การล้งางไตผู้ป่วยไตายวายเรื้อรังด้วยเครื่องไตเทียม2ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ในการเสริมสร้างสุขภาพ2.1การเติมสารอาหารลงในอาหาร2.2การใช้พันธุวิศวกรรมในการสร้างโปรตีนกำจัดลูกน้ำยุง3ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ในการฟรื้นฟูสุขภาพ3.1่การทำฟันเทียมหรือฟันปลอม3.2 การทำขาเทียม3.3การฟื้นฟูเซลล์ด้วยเซลล์ต้นกำเนิด 4. ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ในการป้องกันโรค4.1การผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันโรค4.2การวิจัยเพื่อพัฒนาวิธีการให้วัคซีน4.3การผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อป้องกันโรค4.4การตรวจจีน Thank you.